ผมอาจารย์ตรีรัตน์ อุปถัมภ์โพธิวัฒน์ สอนเปียโนมาตั้งแต่อายุ 14 แล้วก็สอนในทุกตำรา แต่ตอนหลังเนี่ยในที่นี้ก็คือว่ามาเปิดสอนเอง เพราะว่าตำราทุกที่เนี่ย ไม่ได้ตอบโจทย์ที่เราจะสอนเลย เพราะว่าตอนนั้นปี 2520 มั้งมันมีอยู่คำคำหนึ่งว่าเรียนแล้วเครียด ทุกคนจะสังเกตว่าถ้าเรียนเปียโนปุ๊บทุกคนจะหนี แล้วก็ประมาณหลังจากนั้นอีกสักหลายปีเข้าไปสู่ของไอ้กรมสุขภาพจิตทำไมถึงที่กรมสุขภาพจิต เพราะว่ามีหมอท่านหนึ่งพาเราเข้าไป เพื่อจะได้ตอบโจทย์เขาว่าดนตรีบำบัดเขาเล่นเปียโนในระบบของอาจารย์เนี่ยฮะที่รูปแบบของเขาเรียกว่า 1 to 5 Piano ซึ่งเราตั้งชื่อมาเขาว่า 1 to 5 Piano เพราะว่าเขาถามว่ามันตอบโจทย์แล้วมันเล่นแล้วสบาย ที่ทั่วโลกเนี่ยคำว่าดนตรีบำบัด เพราะว่าทุกคนยังใช้คำว่าร้อง ฟัง และตบมือตามจังหวะ หรือเต้นตามจังหวะ แต่ของเรานี่ใช้เปียโนมาทำกลายเป็นว่าการบำบัดผ่านเปียโน มันใช้นิ้วทั้งห้าเหมือนกัน แต่ว่าในทั่วโลกที่เวลาจะเล่นเปียโนเนี่ยมันเล่นทีละมือ มันเป็นการสอนให้คุณเล่นมือขวาที มือซ้ายทีแล้วกลับบ้านให้ไปซ้อมแล้วเล่นเปียโน แต่ระบบของ 1 to 5 Piano เนี่ยในที่นี้มันเล่นสองมือพร้อมกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือเรามารู้ตรงนี้ว่ามันไม่ใช่ สภาพทางจิต มันเกี่ยวกับเรื่องสมอง มันก็เท่ากับการใช้สมองสองซีก แล้วในวิธีของ 1 to 5 จะไม่ต้องซ้อมนะฮะ ใครอย่าซ้อมนะ 1 to 5 ถ้าซ้อมไม่ได้ใช้สมอง เอาตั้งแต่แม่ที่ท้องลูก และลูกก็จะได้กับแม่ด้วย แค่คำว่าฝรั่งบอกว่าใช้ฟังเอาเนี่ย ลูกก็จะได้ความรู้สึกจากตรงนั้น แต่ตรงนี้เราคือให้แม่เล่น เล่นด้วยและร้องด้วยแม่บอกเลยว่าอารมณ์ของแม่ก็ดี เด็กในท้องออกมาก็เลี้ยงง่ายและดีด้วยแล้วก็ตัดท้องเลยจนถึงโตขึ้นมาเด็กพอรับความรู้สึกว่าสัก3 ขวบผมลองทำไปแล้ว3 ขวบนี่เด็กเล่นได้เลยผมก็เริ่ม3 ขวบเอาเป็นว่าจนถึงอายุ90ถึงก่อนจะเสียเนี่ยเขาก็ยังเล่นได้ คนเวลาทำงานแล้วเครียดมากๆเนี่ย ผมยังเคยเสนอให้ออฟฟิศเนี่ยมีคีย์บอร์ดอยู่ในห้องเหมือนทานกาแฟหรือว่าทานของว่างเนี่ยให้เขาไปลองเล่นสัก2 ถึง 5 เพลง แล้วสังเกตอย่างหนึ่งว่าคนเหล่านั้นที่มันเครียดจากการทำงานนั่นมันจะทำให้มันทำงานดีขึ้น ก็10 กว่าปีก่อนนี้ผมไปลองเล่นกู่เจิ้ง ปรากฏว่ากู่เจิ้งมันก็ตอบสนองเขาว่า5 ตัวเหมือนกับ5 นิ้วของเราซึ่งผมก็ทำไอ้ตัวกู่เจิ้งในที่นี้เป็นโน้ตของ 1 to 5 กู่เจิ้งแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เผยแพร่ ในกู่เจิ้งมันมี21 สาย21 สายนี่มันก็ตรงเขาว่ามี5 เส้นเท่ากันหมดเลยแต่ว่าเสน่ห์ของกู่เจิ้งเนี่ยนิ้วเนี่ยมันสัมผัสกับสายเลยแต่เปียโนในที่นี้มันยังเคาะแล้วก็ยังผ่านกระบวนการอีกหลายอย่างนะฮะแต่ว่าก็คือลักษณะของกู่เจิ้งจะเป็นตะวันออก ไอ้เปียโนเป็นตะวันตก เสน่ห์มันไม่เหมือนกัน
ทางผมเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับไอทีเนาะแล้วก็วันๆก็อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวัน แล้วทีนี้ผมก็มีความเครียดสะสม อาจจะเพราะด้วยงานบ้างด้วยคนบ้าง แต่ทีเนี้ยผมก็ลองไปหาวิธีการคลายเครียดของผม ก็คือผมก็ไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อน แต่พอผมกลับมาเนี่ยปรากฏว่าความเครียดผมมันก็ไม่ได้หายไปหมด แถมยังได้ความเหนื่อยแถมมาด้วย ทีนี้ผมก็เลยพยายามหาวิธีที่จะคลายเครียดที่มันดีกว่านี้ แล้วก็ปรากฏว่าได้ไปเจอกับทางอาจารย์ตรีรัตน์ ซึ่งอาจารย์ตรีรัตน์เขาก็แนะนำผมมานะครับว่าลองเล่นดนตรีดูไหม เผื่อว่ามันจะช่วยคลายเครียดได้ ก็ผมก็เลยอ่ะโอเค ถ้างั้นเราไปลองดูดีกว่า
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง hyper อะค่ะแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้อะก็เลยแบบเฮ้ยผู้หญิงมันจะ hyper อะไรขนาดนี้เราต้องหากิจกรรมอะไรที่มันดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงทำบ้างผู้หญิงทุกคนก็เล่นเปียโนเนาะเราก็เคยคิดว่าเราอยากเรียนเปียโนแต่เปียโนมันน่าจะยากแต่แบบอ้าวพอมาเจออาจารย์ดูแบบว้าวมากแบบเอ้ยทำไมมันเล่นง่ายขนาดนี้ก็เลยลองมาเรียนกับอาจารย์ดูก่อนพอเรียนแล้วรู้สึกว่าเออโอเคมันง่ายจริงแล้วเวลาเราแบบได้เล่นเปียโนอะดูสวยมากเลยอะค่ะ
ต้องบอกว่าลดความเครียดของผมไปได้เยอะเลย คือจากที่ผมเนี่ยเป็นคนหงุดหงิดง่ายเรื่องการทำงานเรื่องการคุยกับคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอผมได้เรียนหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยผมก็ รู้สึกว่าตัวเองอารมณ์เย็นขึ้น ยิ่งผมเนี่ยร้องเพลงด้วยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทีนี้พอมาเล่นเปียโนของอาจารย์เนี่ยปรากฏว่าผมก็ได้ทั้งร้องได้ทั้งเล่น มันสุดยอดมากๆเลยครับ
หลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าความ hyper ของเราความอยู่ไม่นิ่งของเรามันนิ่งขึ้นอ่ะคือแบบเราสามารถจดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้เราสามารถอยู่ที่เปียโนได้นานๆแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นแบบหลงรักเสียงเปียโนมากเลยนั่งอยู่เปียโนได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะรู้สึกแบบมันดีมากอะค่ะ